เทพเวลาเป็นผู้สร้าง
โอ้ย บุญเอ่ย ละจัง เป็นบุญหลายล้น ได้เกิดมาเป็นคน อีสานนั้น มันละมวน ละขอเชิญชวน พวกพี่น้อง มาเที่ยวกัน แม่นอีสานสำราญเด้อ โอ้โอ้ย เอ้ยโอ้ยนอ โอ้ยนอ เอ้ย เด้อ น้อมวันทา องค์พระ มหาธาตุ อภิวาท บารมีที่เกื้อหนุน ชาวเมืองแสนแดนบั้งไฟ ได้ค้ำจุน ถือเป็นบุญถิ่นกำเนิด เทิดความดี ท่านรัฐมนตรีจิราพร สินธุไพร น้อมถวายบั้งไฟ ในครานี้ ด้วยความรักสมัครสมานสามัคคี ในถิ่นที่ มีนามว่าพระนมไพร ขออำนาจบารมีที่ประจักษ์ จงเป็นหลักพิทักษ์สรร บันดาลให้ สุขเกษมเปรมปรี มีโชคชัย ทั้งกายใจ ปราดโรคา สาธุเทิน
ครับสวดสวดจักบาทแน่พี่น้องนะครับบั้งไฟสิบล้าน
บั้งไฟ สิบล้านท่านรัฐมนตรีจิรพรศรีตุไพรเชิญครับไฟประดับโชว์หันหน้าไปทางฝุ่นบัดนี้เอาผมพูดภาษาอะไรนี่ หันหน้าไปทางฝุ่นมัน
เอามีประดับอยู่เด้อไอออสดำเนินการไม่ไอ้
ขอ
ช่างออด จากบ้านกูกาสิงห์นะครับ อำเภอเกษตรวิสัยนะครับ มาซอยงาน นะครับมื้อนี้นะครับ ขอเสียงปรบมือ ให้หางเครื่องจักบาทนะครับพี่น้อง
เห็นว่าพร้อมแล้วเชิญครับในช่างไฟสิบล้าน เทพเวลาเป็นผู้สร้าง
สุดยอดนะครับสุดยอดของบั้งไฟท่านรัฐมนตรี
นี่ละ นี่ละบุญวาสนา กันบ่เก่งอีหลีบ่ได้เป็น
เออ
ขึ้นปานบังไฟน้อย
บารมีนะครับ ถือว่าบารมีของท่าน
รัฐมนตรีเนี่ยกันบ่เก่งอีหลีเนี่ยบั้งไฟก็ขึ้นดีอีหลีบาดนี่สวดสวดเลยท่านรัฐมนตรีจะน้อยนะครับสวดสวดนะครับพี่น้องเออ
เออ
น้ำตาสิไหล บังไฟขึ้นดี
เออ
กะทิครับ ท่านพุทธิชัยอาจารย์เชิญครับ
ล่างฟ้า
ท่าน
โย ติดเรียบร้อย
ขออนุญาตนะครับประชาสัมพันธ์ไปท่านกะทิ
วางหางเอ็ด
ให้บังไฟบางนี่ลงตะกันเด้อเออจังจังจังจุดต่อไป
ควันติดบางๆ ตอนนี้ฝาหัวยังบอเปิดนะครับ การเผา ทะลุทะลวงทางก้นบังนะครับ
ละ
หมุนตีเป็นวงดิบแคบควันยังติดตลอด
กะทิ หัน
ให้ให้ท่านกะทิบรรยายครับผม
โอ้ย
หันหัวผายจังหวัดนั่นล่ะ
จะว่าสอดจะว่าสอด
ครับผม
เพิ่นก็เว้าอยู่
รอไฟดับรอควันจาง เหรอ ร้อย ผ่านไป
ไฟสิบล้านนะครับเทเวลานะครับของสสน้ำนะครับ
เอาท่านท่านพุทธใจท่านกะทิ ท่านสอสอว่าให้ผมว่าให้แน่พระท่าน บ้องไฟบ้างนี้ ผมจะพยายามบรรยายเป็นภาษาไทยให้ให้สิ้นสุดนะครับ ถ้าผมตกกระมะก็ต้องขออภัย หมอดู เพิ่นบอกว่าบั้งไฟขึ้นแบบนี้นั่น เจ้าของบั้งไฟ เป็นคนซื่อตรง ขึ้นตรงตรงขึ้นงามงาม
คือดำเถอะละ
ขึ้นงามกับงามขึ้นหน้าตาเพิ่นขึ้นตรงตรงกับซื่อสัตย์ตรงไปตรงมา
งามลง งามลงคือดำเถอะละบั้งไฟใช่ละ
เออ งามมันลงกับลงซาซาลงแบบปลอดภัย
ยังแบบมีควันนะ
อ๋อ จบ
ฝาหัวเปิดนะครับ
นาน
เผาอูดเผาอู
อัน
ช่วง
นี้
ช่วงไฟโตนมี รอยหักนะครับ เป็นบั้งไฟขนาดใหญ่ถือว่าสุดยอดนะครับลำตัวถือว่าสุดยอดมากๆ
เอ่อท่านกะทิครับเท่าที่ท่านมีประสบการณ์มากๆบั้งไฟสิบล้านเท่าที่ผ่านมาเวลาสูงสุดเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้เริ่มใส่ปลายนะครับปลายหาง เตียบกับเสียบแบบมีเชิงครับ อ่ะเสียบแบบมีเชิง ปลายหางเป็นตัวเลิงการเผายังเผายังดันนะครับ โอ้ยก็จะเป็นเปิดเผยตัวตนนะครับ เบิ่งแบบจ้าจ้า สายไม้กระสุด สองร้อยห้าคะแนนผ่านไป
โอ้ หันหัวไผ่แต่แม่
ปล่อยลดระดับนิ่มๆเบาๆยามเจ้าหันหัวพายสิหมายลงคงเตา เจ้ายาลีฟังเฝ้าดาวย้อยจังคอยลง ให้เจ้าลงซาซาอย่าลงป่าขาดอนอย่าไปตกสวนมอน เพิ่นสิเสียดอกแนวหูมอน ตำแหน่งหางในพื้นฝ่าเท่าๆนะครับหลุดจาก
โอ้สุดยอดเลยนะครับ
ก้อนดำปนขาวมาเป็นพักพื้นผ่าเท่าๆเวียดเบียกเอาสร้างมาบังกันบานนี่
บ่าวหลวงมันก็มาล้วนนี่นี่ โอ้สองร้อยพันไปแล้วนะครับ
ตามลงมา เตอร์
จึง
สองร้อยห้าสิบเจ็ดคะแนน
สองร้อยห้าสิบเจ็ดคะแนน
โอ้น้องสองร้อยห้าสิบเจ็ดอ่างวด
โอ้สุดยอดเลยนะครับ
วันที่หนึ่งเนี่ยอย่าลืมนะครับเด้อสองห้าศูนย์
สองร้อยห้าสิบเจ็ดคะแนน
สองห้าเจ็ดนะครับเด้อพี่น้อง
ซื้อใส่บ้านี่
ขอขอบคุณท่านส.